สวัสดีค่ะมาพบกับครูวิวในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม อี พี สามเทอมสองแล้วนะ ใครที่ยังไม่ยอมทำงานรีบทำงานนะ นะคะอย่าให้งานค้างค้างนะลูกนะเอาละวันนี้เราขึ้น อี พี สองเราขึ้นไปแล้วจำได้ไหม การปกครองส่วนท้องถิ่น จำได้หรือเปล่าว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึงอะไร อะไรนะ อะไรนะยาดา เอกพลวิทยา ภาควัน วิสรุต ถูกต้องลูกเก่งมากทุกคนเก่งมากเลยนะคะ มามาทวนกันเลยดีกว่าหยิบสมุดขึ้นมาวันนี้มีข่าวดีมาบอกด้วยนะเดี๋ยวคอยฟังกันละกันมา ตกหลุมรัก แค่นะ เปิดเพลงนี่คือรอทุกคนหยิบสมุดมานะคะเขียนวันที่นะลูกว่าแปดหน้าเส้นสีแดงนะลูกแปดพยหกสี่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นเรื่องอบต แต่ก่อนขึ้นเราขอทวนกันหน่อยโอเคไหม อ้าวมาดูเลย มา การปกครองส่วนท้องถิ่นคือการกระจายอำนาจจากส่วนกลางสู่ท้องถิ่นทวนนะไม่ต้องจดนะจ๊ะทวนนะจ๊ะแล้วบอกเลยว่าออกสอบร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ การปกครองส่วนท้องถิ่นเท่ากับ เท่ากับเท่ากับเท่ากับการกระจายอำนาจจากส่วนกลางสู่ท้องถิ่นจากใครจ๊ะจากคนนี้เลยนะคะนายกรัฐมนตรีไปไหนจ๊ะกระจายไปสู่ท้องถิ่นก็คืออบจ อบต เทศบาลและการปกครองพิเศษ เราเรียนอบจไปแล้วจำได้ไหมอบจอบจคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดแบ่งออกเป็นกี่ กี่กี่แบบนะ อ่าแบ่งออกเป็นสองฝ่ายสองแบบก็คือ ฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติจำได้หรือเปล่าฝ่ายบริหารขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไร เออนายกส่วนฝ่ายบริหาร ขึ้นต้นด้วยคำว่า อ่ะฝ่ายบริหารขึ้นต้นด้วยคำว่า นายกฝ่ายนิติบัญญัติขึ้นต้นด้วยคำว่า สภาถูกต้องหูขอบคุณมากฉันจะร้องไห้ นายกอยู่ในตำแหน่งได้คราวละกี่ปี สี่ปีถูกต้องโอ้เธอสุดยอดมากนะจ๊ะเอ้าอันนี้ทวนนะยังไม่ต้องจดนะทวนนะครูขอย้ำว่าทวนนอทวนนะจ๊ะเอ้าทวนอบจองค์การปกครองนะส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารฝ่ายนิติขึ้นต้นด้วยสภานะคะคือสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดส่วนฝ่ายบริหารขึ้นต้นด้วยคำว่านายกใช่ไหมคะคือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นเอง สำหรับสมาชิกนะคะสภาประจำจังหวัดเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามจำนวนว่าแต่ละเขตเลือกตั้งประชากรมากน้อยเพียงใดนะจ๊ะอ่ะทบทวนให้แค่นี้มาวันนี้เราขึ้นเลยดีกว่าวันนี้เราจะขึ้นสีเขียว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 เลยนะจ๊ะเอ้ามาดูลูกมาเริ่ม องค์การบริหารส่วนตำบลหนูเขียนเลยลูก หนึ่งจุดสอง องค์การบริหารส่วนตำบลวงเล็บอบต เออ อย่า จะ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 มาองค์การบริหารส่วนตำบลประกอบด้วยสองฝ่าย อ่าหนึ่งคือฝ่ายนิติบัญญัติสองคือฝ่ายบริหารเหมือนกันไหมเอ้ยครูผมบอกไงให้จำมา ฝ่ายนิติขึ้นต้นด้วยคำว่าสภาอ่าก็คือสภาองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนฝ่ายบริหารขึ้นต้นด้วยคำว่านายกก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจดเลยนะจ๊ะจดเลยนะจ๊ะจดเลยนะจ๊ะอันนี้ออกสอบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันไป องค์การบริหารส่วนตำบลประกอบด้วยสองฝ่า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 ย คือหนึ่งคือฝ่ายนิติบัญญัติสองคือฝ่ายบริหารบริหารนิตินิติขึ้นต้นโดยสภาสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ฝ่ายบริหารบริหารบริหารขึ้นต้นนายกคือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ถึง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  แม้ครูบอกแล้วว่าสังคมไม่ยากคุณจำเนี่ยครูเนี่ยนะเอาสีสีมาให้นะให้คุณจำง่ายๆว่านิติบัญญัติขึ้นต้นด้วยสภา บริหารขึ้นต้นด้วยนายกแล้วตามที่โจทย์ถามเลยนะคะว่าเป็นนายกหรือสภาอะไรนะคะอย่างตอนนี้เราเรียนเรื่องอบตก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลแสดงว่าฝ่ายนิติบัญญัติขึ้นต้นด้วยสภาและตามด้วยองค์การบริหารส่วนตำบล ฝ่ายบริหารขึ้นต้นด้วยนายกก็ตามด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเอง ไป พร้อมยังเสร็จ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 ยังรอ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 บึ้ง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  เดี๋ยวเราจะมีการเรียนแบบว่าเห็นหน้ากันแล้วนะลูกนะจะได้มามีอะไรก็สามารถสอบถามครูได้ตลอดเลยนะคะครูครูวิวยินดีตอบคำถามทุกคำถามเลยนะจ๊ะ โอเคไหม อ้าวไปต่อแล้วนะต่อมาลูกอบตนะคะเขาบอกว่าสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวนหมู่บ้านละสองคนนะหมู่บ้านนะหมู่บ้านละสองคนซึ่งมาจากการเลือกตั้งนะคะในแต่ละหมู่บ้านของแต่ละเขตนะคะอ้าว จดเลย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  สภาองค์การบริหารส่วนตำบลประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวนหมู่บ้านละสองคนถูกต้องลูกจำนวนหมู่บ้านละสองคนนะคะซึ่งเลือกตั้งโดยราษฎรคือประชาชนนั่นเองนะคะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในแต่ละหมู่บ้านนะคะในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลนั้นๆเองและเดี๋ยวครูจะบอกว่า ในตำบลอ่ะมันไม่ได้มีแค่หมู่บ้านเดียวใช่ไหมมันมีหลายหมู่บ้านนะแล้วเขาจะคัดเลือกคัดสรรอย่างไรนะคะอ้าวจดอันนี้ก่อนหนึ่งนาทีไป ไม่เอาดีกว่าเอ้ยไปดีกว่า สภาองค์กรบริหารส่วนตำบลนะจ๊ะประกอบด้วยสมาชิกจำนวนละสองคนต่อหมู่บ้านสองคนต่อหมู่บ้านมาจากการเลือกตั้งมาจากการเลือกตั้งทุกอย่างคือมาจากการเลือกตั้งหมดเลยนะลูกนะไม่มี น้อยมากอะที่จะมาแบบว่ามาแบบแปลกๆอะนะคะก็ส่วนใหญ่ก็คือจะมาจากการเลือกตั้งเอ้าคราวนี้ครูมีครูมีกรณีให้เพราะว่าซึ่งประเทศไทยมีกรณีแบบนี้ก็คือถ้ากรณีหนึ่งหมู่บ้านสมาชิกสภาจะมีหกคน หนึ่งหมู่บ้านมีสมาชิกหกคนให้หนู จดแบบนี้ดูปึ๊บ จดแบบนี้นะจ๊ะ อ่านี่เลยคุณวาดรูปเลยนะคะหนึ่งหมู่บ้านหนูก็วาดหมู่บ้านหนึ่งก็คือบ้านหลังหนึ่งนั่นแหละหมู่บ้านหนึ่งไม่ได้หลังหนึ่งหรอกหมู่บ้านหนึ่งอาจจะมีหลายหลังก็แล้วแต่แต่เป็นแค่หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งหมู่บ้านจะมีสมาชิกตึงๆครูวิวต้องไปอยู่ไหนแล้วล่ะเนี่ยเดี๋ยวครูวิวต้องย่อตัวเอง ครูต้องไปอยู่ตรงไหนดีวะครูต้องไปอยู่กับไปอยู่กับพี่ไอ้นี่ดีกว่านี่อ่ะมาเอ้าหนึ่งหมู่บ้านมีสมาชิกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกอ้าวหนูจดเลยลูกหนึ่งหมู่บ้านมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหกคน หนึ่งหมู่บ้านมีสมาชิก หกคน หนึ่งหมู่บ้านมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหกคนหนูจดเลย หรือวาดรูปแบบครูวิวก็ได้นะแต่ว่าไอตัวคนๆหนูก็อาจจะทำเป็นก้างปลาก็ได้แล้วแต่หนูเลยนะคะเป็นคนที่มีเป็นก้างปลาเนาะอ้าว พร้อมยัง เขาบอกว่าตอนแรกที่ครูบอกว่าสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลจะมีหมู่บ้านละสองคนใช่ไหมแต่ถ้าเขามีแค่หนึ่งหมู่บ้านล่ะเขาให้สมาชิกหกคนค่ะอ้าวครูวิวและถ้าสองหมู่บ้านล่ะอ้าวมาดู สองหมู่บ้านจะมีสมาชิกกี่คนตึง ตึง ตึงถูกต้องลูกสองหมู่บ้านจะมีสมาชิกสามคน หนึ่งหมู่บ้านหกคนสองหมู่บ้านสามคน หนึ่งหมู่บ้านหกคนสองหมู่บ้านสามคนจำให้แม่นนะเพราะครูจะถามนะว่าสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอบตเนี่ย ถ้ามีหนึ่งหมู่บ้านจะมีสมาชิกกี่คนสองหมู่บ้านมีกี่คนและสามหมู่บ้านขึ้นไปมีกี่คน หนึ่งหมู่บ้านมีหกคนแล้วสองหมู่บ้านมีสามคนแล้วแต่คุณคิดว่าสามหมู่บ้านขึ้นไปมีกี่คน นี่ใบให้เธอทำยังไงก็ได้ที่ให้มันคูณกันแล้วให้ได้หกอ่ะ เหมือนหนึ่งใช่ไหมหนึ่งหมู่บ้านมีหกคนใช่ไหมก็คือหนึ่งคูณหกเท่ากับหกใช่ไหม พอเขาบอกสองหมู่บ้านสองคูณอะไรได้หกอ่ะก็สองคูณสามนี่ไงก็มีสามคนก็ได้หกใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดสามหมู่บ้านล่ะคุณคิดว่าจะมีกี่คน สามคูณสองเท่ากับหกถูกต้องค่ะง่ายไหม ถ้ามีสามหมู่บ้านขึ้นไปอ่ะคุณต้องย้ายตัวเองไปอยู่ไหนไปอยู่กับหมู่บ้านนี้แล้วกันบุ๊บ ถ้ามีถ้ามีสามหมู่บ้านนะถ้ามีสามหมู่บ้านขึ้นไปก็คือ มี สมาชิก หมู่บ้านละสองคนโอเคป่ะสามหมู่บ้านจะมีสมาชิกสองคนสามหมู่บ้านขึ้นไปเพราะสามคูณสองเท่ากับหกคือง่ายๆสมาชิกอะต้องเท่ากับหก หนึ่งหมู่บ้านก็คือหนึ่งคูณอะไรได้หกหนึ่งคูณหกได้กับหกใช่ไหมสองหมู่บ้านสองคูณอะไรได้หกสองคูณสามเท่ากับหกแล้วถ้าเกิดสามหมู่บ้านล่ะจะมีสมาชิกกี่คนสามคูณอะไรได้หกล่ะสามคูณสองไงคะได้หก ง่ายไหม สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลมีกี่หมู่บ้านแล้วแต่เราทำไงก็ได้ให้ได้เท่ากับหกถูกต้อง ง่ายไหมง่ายไหมเออ ใช่ไหมไม่เห็นยากเลยจริงปะ <laughs> ทำไมครูต้องกระซิบอ่ะเอ้าจดเลยลูกจดเลยสามหมู่บ้านขึ้นไปสมาชิกมีสองคนนะคะเอ้าคราวนี้ครูวิวขออนุญาตเอาตัวครูวิวกลับมาอยู่ที่เดิมปุ๊บเอ้า เหมือนกันเลยลูกเหมือนกันทุก เอ่อเป็นทั่วประเทศไทยเลยนายกนะคะต้องมาจากการเลือกตั้งแต่อยู่ในตำแหน่งคราวละสี่ปีนับจากวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็เหมือนกันลูกต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนและอยู่ในตำแหน่งคราวละสี่ปีนับจากวันเลือกตั้งนั่นเอง โอเคไหมเรื่องนี้อาจจะแบบว่ายากนิดนึงนะแต่ใครถ้าใครอยากโตขึ้นอยากเป็นนายก อยากเป็นสสอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับทางราชการที่เกี่ยวกับการเมืองการปกครอง คุณต้องรู้โอเคไหมคุณต้องรู้นะคะเอาไปต่อ วิใกล้จบแล้วอ่ะวันนี้ก็จดน้อยอีกเช่นเคยเลย <laughs> คุณเป็นอะไรเออคุณเป็นอะไรครูวิวครูวิวเป็นอะไร ครูวิวเป็นอะไรเออเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครูต้องโยกโยกย้ายตัวเองออกมาตรงนี้ไหม อ่าครูคนนี้ปึ๊บอ่ามาดูอ่าเดี๋ยวนะนะนะปึ๊บอ่าโอเค บทบาทหน้าที่ของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบทบาททำอะไรบ้างหนึ่ง รักษาความสะอาดของถนนหนทางสองป้องกันและระงับโรคติดต่ออ่า โควิดนี่ไง แต่ละจังหวัดเขาจะต้องมีการรายงานนะจ๊ะอ่าครูวิวมาอยู่ตรงไหนดีครูขออยู่นี่ปึ๊บอ่า แต่ละจังหวัดต้องมีการรายงานว่าโควิดมากน้อยอย่างไรจังหวัดไหนไม่มีการแพร่ระบาดแล้วจังหวัดไหนมีการแพร่ระบาดมากซึ่งกรุงเทพของเราก็คือแพร่ระบาดกระจุยกระจายไปเลยทีเดียวนะจ๊ะยังไม่ได้เปิดเรียนเนาะส่วนเพื่อนครูอยู่ต่างจังหวัดนะอย่างอุบลราชธานีหรือว่านครนายกก็คือมีบางโรงเรียนที่ได้เปิดแล้วอย่างนี้นะคะเป็นต้นนะเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันระงับโรคติดต่อนะคะสาม ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ครูบอกไงเกิดภัยต่างๆน้ำท่วมอะไรต่างๆองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลพวกนี้อยู่ใกล้ชิดประชาชนก็จะมาดูแลแต่คนใกล้ชิดที่สุดคือ อบตกับ ถูกต้องลูกเทศบาลนะคะใกล้ชิดประชาชนในหมู่บ้านมากที่สุดแล้วก็นำปัญหาอย่างเราเนี้ยไปสู่อบจนะคะหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นเองนะคะต่อมาสี่ส่งเสริมนี่ไหมแตกต่างจากอบตแล้วก็คือส่งเสริมพัฒนาสตรีเด็กเยาวชนผู้สูงอายุและผู้พิการนะคะให้ได้มีอาชีพหรือมีงานทำต่างๆให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะและสุดท้ายลูกอันที่ห้าคือคุ้มครองดูแลและบำรุงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งมีการรณรงค์ตลอดเวลาเรื่อง การไม่บุกรุกนะคะในเขตป่าสงวนแล้วคุณได้ดูไหมที่แบบว่ามีช้างมามากินข้าวบ้านเขาอะที่แบบว่าพุ่งลงพุ่งไปที่อะไรนะห้องครัวอะไรเงี้ยเนี่ยเขาจะต้องดูแลทรัพยากรหรือธรรมชาติอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยนะคะอย่าแบบว่าอย่าให้มาทำลายที่อยู่อาศัยของประชาชนในในหมู่บ้านของเขาได้นะคะประมาณนี้นะเอาลูกจดเลยหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนะจ๊ะหนึ่งรักษาความสะอาดสองป้องกันและระงับโรคติดต่อสามป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสี่ พัฒนานะคะสตรีเด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้พิการและห้าคือคุ้มครองดูแลและบำรุงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะครูเขาบอกว่าเลิกร้องเพลงได้แล้ววิว <laughs> นะคะอ่ะร้องเพลงที่ไรเป็นนักร้องนำตลอดนะนำโน้ตนำเนื้อนำคีย์ไปหมดเลยนะคะเอ้าคราวนี้ลูกมาดูครูมีหนึ่งอันให้คุณดูนะคะครูมีหนึ่งอันให้คุณดูเป็นคลิปวิดีโอสรุปสรุปว่าอบตอบตแปลว่าอะไรอ่ะพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจโครงสร้างการทำงานของอบต.ก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนการย่อส่วนการบริหารประเทศลงมาในระดับท้องถิ่นนั่นแหละค่ะ มีทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ โดยนายกอบต.ก็จะทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายบริหาร คอยกำหนดนโยบายมาพัฒนาในอบต.นั้นๆ ซึ่งก็มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนสอบต.ค่ะ หรือที่เรียกว่าสมาชิกสภาอบต.ก็จะทำหน้าที่ออกกฎระเบียบต่างๆ มาใช้บังคับรวมถึงพิจารณางบประมาณ โดยมาจากตัวแทนของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนั่นเองค่ะ โดยทั้งสองตำแหน่งนี้ก็จะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงแล้วก็จะมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละสี่ปีนะคะสำหรับหน้าที่ของอบต.จะกำหนดเอาไว้ชัดเจนตามพรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลปี
ทุกอย่างเป็นการเลือกตั้งนะคะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แบ่งออกเป็นสองกลุ่มง่ายๆนะคะ คือเรื่องที่อบต.ต้องทำกับเรื่องที่ควรทำค่ะ มาดูเรื่องที่ต้องทำกันก่อนนะคะ เรื่องที่ต้องทำเนี่ยเป็นหน้าที่ที่ทุกๆอบต.จะต้องปฏิบัติโดยสิ่งสำคัญก็คือจะต้องมีการบำรุงรักษาทางน้ำทางบก
แล้วบอกว่า ท้อง อบตคือท้องถิ่นขนาดเล็กแต่มีมากที่สุดในประเทศไทยเพราะอยู่ใกล้ประชาชนมากที่สุด
รักษาความสะอาด จำกัดสิ่งมูลฝอยสิ่งปฏิกูลส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
เรียนไปหมดแล้ว
และที่ตรงกับสถานการณ์ตอนนี้อย่างมากเลยก็คือการป้องกันโรคและระงับโรคติดต่อ และการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะคะนี่เป็นตัวอย่างที่นำมาให้เห็นนะคะ
เป๊ะไหม
ว่าต้องทำอะไรบ้าง ส่วนสิ่งที่ควรทำค่ะ สิ่งที่ควรทำจะหมายถึงว่าอาจจะทำได้ถ้าเป็นประโยชน์กับพื้นที่นะคะ ตัวอย่างเช่น การจัดให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคการเกษตร บำรุงการไฟฟ้า การให้แสงสว่างต่างๆ ให้มีสถานที่เล่นกีฬาพักผ่อนหย่อนใจ ให้มีตลาดเทียบท่าเรือและท่าข้ามเรือนะคะ รวมถึงการส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรและกิจกรรมของสหกรณ์ต่างๆ อันนี้คือควรทำค่ะอาจจะไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าทำได้ก็จะดี ซึ่งถ้าหากพิจารณาดูจากงบประมาณและความใกล้ชิดของประชาชนก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าอบต.มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเมืองท้องถิ่นและการมีส่วนร่วม รวมถึงการจัดการคนในพื้นที่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ภายหลังการรัฐประหารประเทศไทยก็ไม่ได้จัดการเลือกตั้งนายกอบต.สอบต.รวมๆแล้ว เจ็ด ปีค่ะจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นนะคะนี่ถือเป็นโอกาสที่จะได้ทำความเข้าใจการบริหารงานของหน่วยงานท้องถิ่น
หายไหมคะ
ซึ่งถือว่าใกล้ตัวประชาชนทุกคนมากที่สุดจริงๆ
นะใกล้มากที่สุดนะคะอ้าวประมาณนี้ลูกทำไมถึงไม่ได้ไม่ได้ตั้งมาเจ็ดปีเพราะอย่าลืมว่าประเทศไทยนะคะเกิดรัฐประหารเนาะที่ลุงตู่มามีอำนาจเนี่ยนะคะคือเกิดจากรัฐประหารก่อนก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะคะประเทศไทยเราก็เลยชะงักการเลือกตั้งมาทั้งหมดเจ็ดปีนะคะอ้าวไม่มีจะบอกนี่แหละข่าวดีคือจะบอกว่าไม่มีการบ้านจากข่าวดีแบบสุดๆไปเลยไม่มีการบ้านโจทย์แค่ประมาณห้า ห้า หกสไลด์ไม่เกินนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของอบต.เอ้าขอสรุปอีกทีหนึ่งอบต.อบต.อบต.แปลว่าอะไร <laughs> อบตคือองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองถูกต้องลูกมีสองฝ่ายคือฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารขึ้นต้นด้วยคำว่า นายกคือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและต่อมาฝ่ายนิติบัญญัติขึ้นต้นด้วยคำว่าสภาก็คือสภาองค์การบริหารส่วนตำบลถามถ้ามีหนึ่งหมู่บ้านจะมีสมาชิกสภา กี่คน ถูกต้องลูกหนึ่งหมู่บ้านมีหกคนมีสมาชิกสภานะคะองค์การบริหารส่วนตำบลหกคนถ้ามีสองหมู่บ้านก็จะมีสามคนสามหมู่บ้านขึ้นไปก็มีอย่างละสองคนนั่นเองนะคะเพื่อเป็นตัวแทนประชาชนในหมู่บ้านไปเป็นกระบอกเสียงให้กับทาง ออองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจต่อไปนั่นเองนะคะเพราะว่าอบตกับเทศบาลใกล้เรามากสุดใช่ไหมลูกนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอยู่ในตำแหน่งคราวละกี่ปีสี่ปีโอเคไหมครูคิดว่าน่าจะเคลียร์กันมากขึ้นแล้วนะคะเพราะว่า ฝ่ายแต่ละอย่างก็คือคล้ายกับอบจเลยนะคะหน้าที่ก็คล้ายกันแต่เพิ่มก็คือมีการพัฒนาเด็กสตรีหรือว่าผู้สูงอายุเนาะให้มีงานทำหรือว่าดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดก็คือเกี่ยวกับการควบคุมโรคหรือภัยพิบัติต่างๆหรือภัยธรรมชาติต่างๆนั่นเองนะจ๊ะเอาละค่ะน่าจะทบทวนสรุปกันได้บ้างแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่วันพุธที่สิบพฤศจิกายนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ไหมไม่มีการบ้านสองครั้งแล้วนะ แต่ต้องจดเนื้อหาลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะเพราะครั้งต่อไปที่มารับการบ้านคุณจะมีใบงานเรื่องนี้นะคะคุณจะได้เอามาดูแล้วทำลงในใบงานนั่นเองไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ